80% คุณตกแน่นอน
อ่า
คุณก็คือสมมติว่ากดแบบบี้ตะบันสุดบ๊บบ๊บบ๊บ
อืมโหนไปทำงานไปได้
ได้ครับ
อย่างกระทาซาน
ได้จากสไตล์ของ
อ่า
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอามันดังแล้ว อ๋อ
นี่
<laughs>
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดี
ับ
รับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันในรายการที่ชื่อว่าช่างช็อปใช้นะครับ
ช่างชอบใช้
อันนี้ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เป็นรายการที่เราจะเอาเครื่องมือนะแล้วก็มาแกะแล้วก็ให้ลูกค้าดูนะครับว่า สินค้าแต่ละตัวเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดียังไงแล้วก็เหมาะกับใคร
ดียังไง เหมาะกับใคร
นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับ แนะนำตัวนิดนึง
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับสวัสดีครับผมชื่อธงนะครับเป็นพนักงานขายหน้าร้านนะครับผม
ครับ
อยู่ประจำแผนกหน้าร้านเลย เรียกง่ายๆนะครับช่างธงครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อวีนะคะ เป็นแอดมินหน้าร้านนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า พนักงาน คอย support พี่ๆเขาอะค่ะ
เตรียมยิ้มสวยๆมาก็แนะนำทักน้องก็ได้นะครับผมชื่อคุ้งนะครับก็ อยู่ที่นี่นะครับไม่เป็นไรวันนี้เราเป็นพิธีกรร่วมกันนะครับ
ครับผม ได้ครับผม
ได้
วันนี้คุณธงมีอะไรมาโชว์ครับ
สินค้าตัวแรกนะครับวันนี้ซึ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องราคา soft ๆมีติดบ้านไว้ได้แล้วก็ใช้เป็นงานช่างฝีมือได้นะครับตอนนี้ผมมีแนะนำก่อนเลย3ตัวก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่เครื่องเจียร์สว่านเจาะนะครับแล้วก็สว่านที่เป็นโรตารี่3ระบบนะครับ3ตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งงานบ้านแล้วก็งานช่าง ขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้ใช้นะครับในอันดับแรกเลยผมขอแนะนำสินค้าตัวเล็กที่สุดที่มีติดบ้านไว้ก็เครื่องมือช่างสำหรับออกไปงาน outdoor นะครับที่มันใช้ได้หลายอย่างหลายแบบ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ประยุกต์ใช้แบบไหนนะครับซึ่งวันนี้ผมได้นำตัว หินเจียนะครับขนาด 4 นิ้วนะครับรุ่น GWS 060 นะครับตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่ เล็กสุดของ Robert Bosch นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าเข้าไปดูในเพจหรือว่า Line แอดของเรานะครับจะขึ้นราคาของตัวนี้อยู่ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำว่าตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ข้อจำกัดของการใช้เป็นแบบไหนนะครับ
สังเกตนิดนึงวันนี้มาเป็นบอชหมดเลย
บอสหมดเลยครับตัวนี้
บอชหมดเลยทำไมถึงวันนี้เลือกบอชนะครับ
ใช่ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายหลักของ Robert Bosch ในเขตจังหวัดนครราชสีมาที่ใหญ่ที่สุดได้รับเครื่องหมายการันตีคุณภาพและโล่เกียรติคุณนี่นะครับก็คือเราได้ตัวแทนจำหน่ายที่ดีที่สุด Best of the Year ปี 2007 นะครับผมแล้วก็ dealer ที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาภาคอีสานนะครับเราได้เป็นตัวแทนแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องว่า เฮ้ยซื้อไปแล้วพังแล้วเสียซ่อมที่ไหนซื้ออะไรที่ไหนใครดูแลไม่ต้องห่วงนะครับบุญไทยแมชชีนเนอรี่คอมเพล็กซ์ตัวนี้สามารถดูแลลูกค้าได้ทุกประการนะครับแต่ขออย่างเดียวคือมีใบรับประกันแนบมาซึ่งสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราขายทุกอันจะมีใบรับประกันใบ warranty แนบทุกอันนะครับผม นะครับ
อันนี้ก็ เรียกว่ามาที่นี่ก็ได้รับประกันว่า
ครบจบครับผม
ครบจบได้ของแท้อะไรก็แท้เนาะ
ได้ของแท้นะครับครับผม
ไม่เจอของเซินเจิ้นแน่นอน
ไม่มีของเซนเจิ้นแน่นอนครับ
วันนี้ก็เอาใจ
ของจีนแท้ๆไม่มีนะครับ
เอาใช่วันนี้ก็เอาใจคนรักบอสโดยเฉพาะ
ใช่ครับโอฮาวอร์ด
ว่ามีแฟนๆของบอสนี่รอแน่นอนผมว่านะ
ครับผม
เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับตัว
อันดับแรกนะครับในตัวกล่องผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
นู้น GWS
GWS ครับผม GWS จะเป็นหมวดของเครื่องเจียนะครับ
060
ในกล่องครับก็จะมีตัวกันสะเก็ดนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวประแจขันล็อกไปนะครับ ในกล่องก็จะมีมา แล้วตัวนี้จะเป็น มาตรฐานของเครื่องเจียรุ่นนี้ก็คือ GWS 060 ตัวรหัสจะบอกว่าจะเป็นเครื่องเจียในหมวด GWS 060 ก็คือในจำนวนวัตต์ของมันจะอยู่ในหลัก 600 ตัวนี้ 670 วัตต์
อืม
น้ำหนักอยู่ที่ 1.8 กิโล ความยาวทั้งหมดประมาณ 27 เซนนะครับ ความสูงประมาณ
อืม
7 เซน แต่ตัวนี้ข้อดีที่ผมแนะนำมาใช้คือผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของช่างทรงนะครับ ผมชอบสวิตช์ข้าง
อืม
สวิตช์ข้างสองระบบ2 step ก็คือ เวลาเราใช้เนี่ย บางคนชอบใช้มือเดียว เกียร์มือเดียวนะครับ
อื
วิธีการใช้เกียร์มือเดียวอย่างนี้
ม อืมอ๋อ
แต่เวลาเราดับ ถ้าเป็นสวิตช์ตูด
โอเค อืม
เราไม่สามารถใช้มือเดียวดับสวิตช์ตูดได้
ก็ต้องอีกมือหนึ่งมาช่วยกัน
ต้องอีกมือมาช่วย
อ่านี่ก็มือเดียวทำงานได้เลย
ใช่ครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่คุณต้องขึ้นที่สูงใช่ครับ
อ่า มือซ้ายจุดบุหรี่
ในวันหนึ่งที่คุณขึ้นที่สูง คุณต้องหาที่เกาะ
อ่าอ๋อ
ถ้าคุณจะตกคุณต้องปล่อยมือที่คุณจับราวไว้แล้วมาปิด
โอเค อ่าโอเค
โอเคผม 80% คุณตกแน่นอน
อ่าถ้าขึ้นที่สูง
แต่ถ้าตัวนี้มือเดียวคุณสามารถกด อย่างนี้มันดับได้เลย
โอ้โห
มันปิดสวิตช์ได้เลย
โหนไปทำงานไปได้
ได้ครับ
อย่างกระทาซาน
ในฉากสไตล์
อ่า
ของงานช่างแน่นอนก็คือวิธีการ
ปกตินี่
ดันเข้าไปก็คือกด
ถ้าจะตกนี้ผมทิ้งเครื่องเจียก่อนนะ
ทิ้งเครื่องก่อน
ไม่อย่าทิ้งชีวิตตัวเองนะ
ครับ ครับ
โอ้โอเค
การประกอบเครื่องก็หงายเครื่องขึ้นมานะครับ ก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็ หมุนให้มาอยู่ตำแหน่งนี้เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ
ต้องมีตัวคาย
สำหรับแกนตัวนี้ก็ขนาด 10 มิลนะครับ ตัวนี้แกนตัวนี้สำหรับขนาดเขาเรียกขนาด 10 มิล จะมีทั้งประกับนอกประกับใน พอเอาใบใส่เสร็จเราก็หมุนล็อกนะครับ หมุนล็อกก็จะมีประแจตัวนี้ให้ ก็กดหัวตัวนี้ ตัวนี้แกนจะไม่หมุนนะครับ เราก็หมุนล็อกเข้าไป แล้วก็ใช้เจียร์ สำหรับรุ่นเล็กเนี่ยจะไม่มีมือแถมให้ ไม่มีมือจับแถมให้
อืม
แต่เป็นอ c เซสซอรี่ที่เราสามารถขายต่อได้
อ
หรือคุณลูกืค้าอยากได้เพิ่มก็ซื้อต่อได้นะครับ
ม อืม
ตัวนี้เหมาะสำหรับใบตัดอยู่ที่ 4 นิ้ว
อืมอ่ะผมใส่มากกว่า4 นิ้วได้ไหม
แรงเจียร์กับแรงสะบัดจะสู้เครื่องไม่ได้
อ๋อ
ตัวนี้ความเร็วรอบตัวเปล่าอยู่ที่ 12,000 รอบ
ครับ
แต่เมื่อมีการใช้งานเขาเรียกว่าแรง torque ผมใส่ใบเจียลงไป
ครับ
แรง torque ที่เกิดขึ้นระหว่างใบเจียกับชิ้นงาน รอบตัวนี้ถ้ารอบเครื่องทำงานน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 8,500 รอบ
อืม
ซึ่งเพียงพอแก่การเจียงานให้เสร็จเรียบร้อยสะอาดเนียนื
อืม อ ม
นะครับ
โอเค
ซึ่งถ้าเป็นงานไม้คุณลูกค้าที่ทำ DIY งานไม้ก็สามารถถอดจากใบเจียเป็นใบกระดาษ
อืม
ทรายหลังแข็งหลังอ่อนได้
โอเค
ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าทำโต๊ะหนึ่งตัว นอกจากที่จะทำโครงเหล็กเจียเหล็กให้สวยงามแล้ว
อืม อ่าฮะ
สามารถใส่กระดาษทรายแล้วก็เจีย
โอเคเป็นลักษณะการขัดกระดาษทราย
เป็นลักษณะการ DIY งานทันใช้
อ่า โอเค
แต่อย่าลืมนะครับว่าเครื่องมือจะดีอยู่ที่ 3 อย่าง 1 เครื่องมือที่ใช้ก็คือส่วนประกอบสำคัญ เครื่องมือที่ใช้ว่าคุณใช้อะไรทำอะไร 2 นะครับ คนที่ใช้
อืม
คุณใช้เป็นหรือไม่เป็น
ฝีมือนั่นเอง
ฝีมือนั่นเอง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือระยะเวลาในการใช้
อ่า อืม
ถามว่าเครื่องแค่นี้670 วัตต์ คุณเปิดสวิตช์เจียร์ต่อเนื่องประมาณ 4 ชั่วโมง
อืม
ยังไงมันก็ไม่ไหว
อืม
เราต้องพักบ้าง มันจะขึ้นอยู่กับ3
โอเค
อย่างนี้เท่านั้นเอง
เดี๋ยวมันจะล้าก่อนเนาะอ่า
มันจะเสื่อมประสิทธิภาพเร็วขึ้น
ครับโอเค
นะครับ ก็ตัวนี้ฝาก
เหมาะกับใคร
เหมาะตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้เหมาะกับใคร
ตัวนี้เหมาะ
ตัวนี้เหมาะ
ทั้งงานบ้านทั้งงานช่าง
อืม
งานบ้านงานช่างสมมุติว่า คุณลูกค้าซื้อไม้พาเลทมา1อัน
ครับ
ทำโครงแล้วใช้ตัวนี้เจียเหล็ก
อืมเก็บงานเก็บงานอืม
จากเจียเหล็กเก็บงานแล้วก็ใส่ใบกระดาษทรายสามารถ เจียไม้ให้มันเรียบได้
อืมขจัดเสี้ยนมัน
ทั้งงาน ใช่ครับผม
อ่า
ทั้งติดบ้านก็ดี งานช่างฝีมือก็ดี ใช้ได้หมดครับ
อืม
ต้นทุนไม่สูงด้วย ที่สำคัญคือถ้ามาที่บุญไทยไม่ใช่คอมเพล็กซ์เรามีของแท้ทั้งหมด ใบรับประกันแนบ
เยี่ยมเลยอ่า
นี่ใบรับประกัน เราจะมี 2ส่วน
ของแถมของแถมของแถม
ส่วนที่ให้คุณลูกค้าแล้วก็เราที่ส่งบริษัทนะครับ
อืม
ตัวนี้มันจะมีรหัสสินค้าให้เขียน ซึ่งพนักงานขายของเราจะเขียนให้ทุกคนเป็นประจำอยู่แล้ว
มีหนังสือต่างประเทศให้ด้วย
<laughs> มีหนังสือจะมีทั้งภาษาจีน อาหรับิกนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาษาสันสกฤตก็คือภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยก็มีนะครับอ่านง่ายเข้าใจง่ายครับ
เฮ้ยภาษาไทยก็มี อ่า ไม่ต้องกลัว ครับโอเค
แต่ส่วนมากพนักงานขายที่นี่จะแนะนำก่อนการขายทุกครั้ง นี่คือจุดเด่นของบุญไทย
โอเค อ่าเยี่ยมเลยครับ
ครับผมสามารถตอบโต้ลูกค้าได้ทุกกรณีทุกรายการครับ
อืม โอเค
ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบหนูใช้ได้ไหมอ่ะ
ตัวเล็ก ใช้ได้ครับ แต่ใช้ซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะจ๊ะน้อง
อ๋อแล้ว
<laughs>
ตัวนี้เหมาะสำหรับ ใช้ติดบ้านผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ มันน้ำหนักแค่ 1.8 กิโล
<laughs> น้ำหนักเบา
อืม
ครับ น้ำหนักเบามากครับ
มากค่ะ
โอ้โหนี่
มิติก็ยาวแค่ 26 เซนนะครับ
อืม
สายไฟตัวนี้ยาว2เมตรนะครับ สามารถต่อพ่วงได้ไกลนิดหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
ยาว2 เมตรเลย
อ๋อก็ไกลอยู่นะ
ไกลครับ
ทำงานแบบระยะหนึ่งเลยได้ระยะหนึ่งเลยอ๋อโอเค
ครับผม ครับผม
ครับอ่ะหมดไปตัวหนึ่งละอ่า
หมดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
โอเค
เก็บ
ต่อไป
ครับผม
นะฮะ ครับอ่ะตัวต่อไป
ก็ ครับผมคุณขอบคุณคุณคุ้งครับที่วันอยู่เป็นเพื่อนครับวันนี้
<laughs> อ่าวันนี้
สำหรับสินค้าตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นสว่านที่ใช้เจาะไม้กับเจาะเหล็ก ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กตัวนี้จะแค่450 วัตต์นะครับ อันดับแรกเราของ Robert Bosch จะมีหมวดสินค้าที่คุณลูกค้าต้องสังเกตนะครับคุณคุ้ง
อืม ครับ
ดูอย่างหมวดสินค้าตัวนี้จะเป็น GBM
อ่ามันมีความหมายไหม
มีครับตัวนี้จะเป็นงานเจาะไม้เจาะเหล็กโดยเฉพาะ
อืมโอเค
แต่ถ้ารหัสสินค้ามาเป็น GSB เมื่อไหร่ อันนั้นจะเป็นเจาะปูนทันที
อืม อ๋อ
คำว่า B จะเป็นเจาะปูนทันที
โอ้โห
แล้วก็ถ้าเป็น10อย่างเงี้ยก็คือเป็น
ครับ
limit ของเครื่องก็คือ
อืม
10ตัวเนี้ยก็คือจับดอกได้10มิล
10 มิลอ๋อโอเค
ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียก3หุน
โอเคสามหุ่น
คำว่า RE ที่ต่อท้ายมาก็คือ reverse
อืม
ก็คือซ้ายขวาได้
ซ้ายขวาได้เนาะโอเค
ใช่ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก
อ่า เข้าได้ถอยได้ว่างั้นอืม
ใช่ครับเจาะไม้เจาะเหล็กเท่านั้นนะครับไม่สามารถเจาะปูนได้ที่ผมแนะนำไปในสินค้าตัวก่อนก็คือ
อ๋อ โห
ใช้ให้ถูกงาน
โอเค
นะครับคุณคง
อ่าเดี๋ยวเราแกะโชว์ดีกว่าแกะโชว์ดีกว่า
ครับ สินค้าตัวนี้นะครับถ้ามาเปิดกล่องจะมาแบบนี้เลย ของบอสจะมาแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับจะไม่มีปลอกแดงหุ้มเหมือนของในท้องตลาดส่วนเจิ้นที่ว่า
อืมอืม
ไม่มีนะ
ไม่มี
<laughs> ตัวนี้ก็จะมีใบรับประกันมีคู่มือการใช้มาเหมือนกัน
เรียกว่าเรียบๆเลยมา
ใช่ครับ
แบบไหนมาอย่างนั้นอ่า
จะไม่มีแพ็กเกจข้างในอีกของ Robert Bosch จะเป็นแบบนี้
โอ้
อันดับแรกหนึ่งก็คือมิติของเครื่องนะครับตัวนี้สายไฟยาว2เมตรเช่นกันของบอสส่วนมากจะมา2เมตร
ครับ
นะครับ
อ่ามีดอก
ตัวนี้ก็จะเป็นดอกจำปาไว้ 3หัว
ดอกจำปา
ตัวนี้จับดอกได้สูงสุดก็คือ10มิลนะครับ
หรือสามหุ่นนั่นเอง
3หุ่นนั่นเอง
ค่ะ
อ่า
ดู body ของมันก็คือ heavy duty แต่ถามว่าคือทำงานหนักได้เลย
อืม โอ้
450 วัตต์ตัวนี้ทำงานหนักได้เลยก็คือในงานของเจาะไม้เจาะเหล็กคำว่า10
อืม
RE ตัวนี้ก็คือ มันเน้นที่เจาะไม้กับเจาะเหล็ก เจาะเหล็กตัวนี้จะได้สูงสุดที่10มิล
ครับ
ก็คือจับ ก้านตัวนี้จะได้10มิลแค่นั้น
อืมผมสังเกตนะมันตัวโลโก้มันนะมันนูนขึ้นมาด้วยนะ
นูนขึ้นมาครับ
เออให้ feeling ที่
จะไม่มีสติกเกอร์นะครับ
ให้ feeling ถ้าสติ๊กเกอร์นี่เซนเจิ้นแน่นอน
เกินเจิ้นแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะมีความนูนนะ
ใช่ครับ professional ก็คือ
แล้ว grip นี่เป็นแบบ grip แบบ
ครับ
เป็นยาง
เป็นยางก็คือไม่ลื่นมือนะครับที่สำคัญการออกแบบดีไซน์ของมันตัวนี้จะเห็นว่ามีส่วนโค้งก็คือเหมาะเวลาดัน
เป็นยาง ไม่ลื่นมือ อื
ก็คือจะเข้ากับรูปมืออย่างนี้
ม อืม
นะครับถ้าเป็นผมเวลาผมเจาะผมนิ้ว2นิ้วผมจะอยู่ตรงที่สวิตช์
อ๋อ คล้ายๆกระบอกปืนเลยเนาะหมายถึงว่าแบบเข้าเข้า
ใช่ครับก็คือเวลาผมเจาะผมจะใช้แบบนี้นะครับผมจะดันก็คือตรงนี้จะเข้ากับอุ้งมืออยู่แล้ว
เออ อ่าโอ้โห
ตัวสองนิ้วผมจะเป็นตัวกด
เขาเรียกว่าออกแบบมาดี
ออกแบบมาดีดีไซน์เขาดีมาก
เข้ากับดีไซน์เข้ากับมือของคนอืมใช้งานนานๆก็จะไม่เมื่อย
ครับผม ไม่เมื่อยครับก็คือแรงกดได้
โอเค
ที่สำคัญตัวเนี้ย ถึงจะเป็นดอกจับหัวแค่10มิล
ครับ
เจาะอลู10มิลเจาะเหล็ก 10มิลแต่ถ้าเป็นไม้จะได้ถึง
อืม อืม
16 ถึง 20
อ๋อคือได้
ได
ใหญ่ๆจาก
้เกือบอีกเท่านึงของตัวก้านดอกแต่ว่าที่สำคัญแต่ว่าดอกก้านรถของมันดอกก้านสามหุ่นจะไม่ค่อยมี
อีกเท่าหนึ่งอ๋อใหญ่ขึ้นมาอีก โอเค
แต่
อ่า โอเคแต่ถ้าอยากจะ adapt อะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่ธงได้เนาะ
ได้ครับใส่ดอกหัว <laughs> ได้ครับตัวนี้ใส่ดอกไขควงขันสกรูอะไรได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเขาจะให้คำแนะนำได้โอเค
ตัวสลับซ้ายขวานะครับง่ายๆตรงนี้เลย หมุนซ้ายหมุนขวานะครับสวิตช์กดหรือถ้าลูกค้าอยากทำงานต่อเนื่องยาวๆกดสวิตช์เข้าไปกดล็อกตัวนี้นะครับ
อืม อ๋อไม่เมื่อย
ก็คือเครื่องก็จะล็อกเลยแต่เมื่อจะคลายล็อกกดแค่นี้ก็จะเด้งออก
ล็อกเลย โอ้โห
ครับตัวนี้เหมาะสำหรับ
เข้าใจลูกค้าอ่า
งานบ้านก็ได้อยากทำโต๊ะเมื่อกี้ก็คือจะขันไม้ใส่กับโครงเหล็กก็สบายใส่ดอกสกรูขันได้เลย
อืม อ๋อ
ครับตัวนี้เหมาะสำหรับ
อืม
ติดบ้านก็ได้งานฝีมือก็ได้งานอาชีพก็ได้
อืม อืมโอ้โห
หรือขึ้นโครงหลังคาเจาะสกรูพวกฝ้าลอยอลูมิเนียมอะไรเงี้ยได้หมดครับน้ำหนัก
อ่าฮะ อืม
ไม่มาก
ตัวนี้เจาะปูนได้ไหม
ไม่ได้ครับเป็น GPM
ตัวนี้เจาะ ไม่ได้เนาะโอเค
เป็นงานเจาะไม้เจาะเหล็กเท่านั้นครับ
ครับ งั้นก็โน้ตไว้นิดนึงว่าตัวนี้ยังเจาะปูนไม่ได้นะครับอาจจะต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ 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 ติดตามราคาได้ในเพจของเรานะครับ
ครับ
ตัวนี้
อ่า
ครับตัวนี้ก็ฝากไว้กับช่างนิดนึงนะครับช่างช็อปใช้นะครับ
โอเคอ่ะ
ครับจบไปแล้วนะครับตัวที่2นะครับ
ตัวนี้
งั้นขอตัว
ตัวสุดท้าย
ต่อตัวที่3เลย
อ่ะแกะโชว์เลยดีกว่า
ครับแกะตัวเลยดีกว่า
คิดว่า ท่านผู้ชมอยากจะเห็นละ
ครับ
ได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นรุ่นฮิตด้วย
รุ่นฮิตครับผม
เป็นรุ่นฮิตด้วย
นี่นะครับที่ผมนำเรียนไว้ก่อนว่า ของบอสจะมาแบบนี้เลย จะไม่มีซองแดงซองอะไรมา
อ่า <laughs>
ที่ลูกค้าเห็นก็คือมีประมาณนี้มาจากโรงงานเลยเป็นประมาณนี้
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับแนะนำนิดนึง
อุปกรณ์มีอันดับแรกเลยก็คือตัวสินค้า
ครับ
พร้อมกับมือจับ
เป็นระบบ โรตารี่นะ
ใช่ครับโรตารี่3ระบบ
สามระบบ
ก็คือ GPH 2-26 DFR จะมีความหมายของมันอีกเดี๋ยวผมอธิบายต่อเนื่องนะครับ2ก็คือ2กิโลกว่า26ก็คือเจาะปูนได้26มิล
อืม
ตัวนี้เจาะเหล็กได้เจาะเหล็กได้วิธีไหน เจาะเหล็กได้วิธีไหนก็คือ มีหัวต่อตัวนี้ให้ ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับรหัสย่อยตัวนี้ D ก็คือ drill F ก็คือฟังก์ชันนะครับ F คือฟังก์ชันเมื่อคุณลูกค้าจะเจาะเหล็ก ดอกเจาะเหล็กจะไม่มีก้านโรตารี่นะครับคุณคุ้ง
อืมครับ
คุณลูกค้าต้องเปลี่ยนหัว
อ๋อ
น้องวิดึงออกครับโอเค
ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์เปลี่ยนนะครับ
ยี่ห้ออื่นไม่มีนะเนี่ยใช่ไหม
มีครับเป็นบางรุ่น
บางรุ่นอ๋อโอเค
ครับอันนี้ก็คือใส่ตัวนี้จะเป็นดอกสำหรับเจาะเหล็ก
ครับ
จะเป็นก้านตรง
อืม
แต่ถ้าเจาะเหล็กตัวนี้จะเป็นดอก13มิล
โอเค
แต่ถ้าเราเอาไปเจาะดอกก้านรถก็ได้แต่ว่าจะได้ไม่เยอะมากเพราะตัวพวกนี้มันลอกสาย
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเอาไปใส่ประมาณพวกที่เป็น
อืม
ดอกคว้าน
อืม
พูดง่ายคือบ้านเราเรียกโฮซอ
อ๋อโฮสอ
ตัวนี้จะได้ 68 มิล
ภาษาช่าง ครับเจาะ ตัวประตู
ได้ครับ
ลูกบิดประตู
68 มิลครับความใหญ่ของดอก hole saw
ครับ68 มิล
68 มิลก็เกือบ3
โอ้
นิ้วอะครับ
เกือบ 3 นิ้วนะ ใหญ่มากโอ้โห
นี่คือคำว่าฟังก์ชัน
นี่เป็นยี่ห้อยอดฮิตจริงๆยอดฮิตจริงๆ
ครับ อันนี้มันจะคำว่าฟังก์ชันของ F ตัวนี้ก็คือมาแล้วก็คือฟังก์ชันเปลี่ยนหัวตัวนี้
อืม
น้องวิกดถอดนิดนึงครับ
วี
แล้วก็ใส่คืนครับใส่ง่ายนะครับผู้หญิงใส่ได้ดันเลยครับ ดันให้ดังแก๊กนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอามันดังแล้ว อ๋อ
นี่ D F D แล้วก็ฟังก์ชัน R คืออะไร R ก็คือ reverse เหมือนเดิม
ผมจำได้ reverse
reverse เหมือนเดิมครับคุณกงครับผม
เหมือนเดิม อ่า
ที่สำคัญบอสตัวนี้นูนต่ำ
ครับ
Professional Heavy Duty คืองาน
เดี๋ยวอธิบายเครื่องหมายตรงนี้นิดนึงฮะ
สักครู่นะครับแล้วก็ อันดับแรก ขอไปที่อุปกรณ์แถมก่อน
เอาไปโอเค
อุปกรณ์แถม
โอเค
ไม่มีซองแดงนะครับ ของแท้ส่วนเกินเป็นซองแดงนะครับที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ใน YouTube
อ๋อ
สติกเกอร์ ถ้าเป็นของแท้ตรงนี้ต้องนูนใช่ไหมคะ
นูนต่ำ
นูน
อ๋อแสดงที่หนูเห็นคือเป็นสติกเกอร์ล้วนๆเซินเจิ้นเหรอคะ
เตินเจิ้นครับ
อ๋อ
วิธีสังเกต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 
ผมก็จะให้มา ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กวัดระยะนะครับกดปุ่มแดงเข้าไป
อืม อืม
วัดระยะได้
อ๋อโอเค ว่าเจาะไปลึกเท่าไหร่แล้วอืม
เจาะลึกเท่าไหร่ก็ตั้งแค่นั้น
โอเค อยากลึกเท่าไหร่ก็ตั้งตามนี้อันนี้คือระยะที่อยากให้ลึกถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเค
ต่อมาก็คือดู ฟังก์ชันมันจะมีทั้งหมด4อย่าง4รูปภาพที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือ ระบบแยก ระบบแยกคือพูดง่ายคือภาษาราชการคือระบบกระแทก
อืม กระแทกอืม
ตัวนี้แรงกระแทกสูงสุด1ครั้งจะได้ที่3จูล ถ้าจูลที่ผมถามคุณเมื่อเช้า
ครับ
เมื่อวัดแรงเฉื่อยของมันแล้วก็การเคลื่อนไหวต่อ 1 เมตร
โอเค โอเค อ่า
แต่ถ้ากระแทก1ครั้งคือ3จูล
ครับ
แต่เมื่อคุณลูกค้าใช้นานๆและกดเครื่องต่อเนื่องจะได้สูงสุดที่
อ่าฮะ
2.7 จูล
โอเค
2.7 จูลก็คือสมมุติว่ากดแบบบี้ตะบันกดบ๊บบ๊บบ๊บ
อืม
ตัวนี้ได้ 2.7 กระแทกได้
โอเค แล้วกระแทกได้ติดต่อกันยาวนานเท่าไหร่
ผมให้ประมาณเป็น10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงได้แต่ถามว่าได้ครับแต่ละ
โอ้ แต่ต้องพักเนาะต้องพัก
ไม่แต่ต้องพักก็คือจริงๆแล้วมันไม่เหมาะสำหรับสกัดหัวเสาอยู่แล้ว
เออ พักนี่คือคนเหนื่อย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเหนื่อย
ก็ ครับดอกที่ใช้สกัดมันจะใหญ่สุดที่16 มิล
อืม
ก็คือจะเป็นก้านโรตารี่อยู่แล้ว
ครับโอเค
ตัวก้านของดอกโรตารี่ก็จะอยู่ประมาณ16 มิล
โอเค อ่า
ความยาวแล้วแต่คุณลูกค้าหาได้
อืม โอเค
ทีนี้ ฟังก์ชันต่อไปก็คือ ตัวนี้มันจะมีลูกศรขึ้นลงอย่างนี้คล้ายๆกับคำว่าหมุน คุณกุ้งเห็นไหมครับ
อืม
ปกติดอกแยกถ้ามันล็อกหัวยังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้น
เออ
ในกรณีที่เป็นดอกแหลมมันไม่มีปัญหาสำหรับการหมุนองศา
อืม อืม
แต่เมื่อ มันเป็นดอกแบนสมมุติมันตั้งอยู่อย่างนี้
อืม
แต่ถ้าเราอยากให้มันนอนอย่างนี้
อ๋อ
เราหมุนตัวนี้ได้ครับ
โอเค
อันนี้คือฟังก์ชันหมุนหัว
อ่า
ปกติมันจะไม่หมุนให้ก็
อ๋อคือหมุนกดปุ๊บมันหมุนให้เลย
มันจะหมุนเราต้องเอามือจับหมุนเหมือนเคลื่อนก่อน
ปุ๊บ อ๋อโอเค
หมุนเคลื่อนก่อนให้ดอกองศามันนอนอย่างนี้
อ่า
สมมุติเราจะสกัดดอกกระเบื้องแผ่นกระเบื้องออกจากผนัง
โอเค อ่า
แต่ดอกมันนอนอยู่แต่เราต้องการเข้าด้านข้างให้มันแบนอย่างนี้
โอเค อ่า
เราปรับองศาได้
ปรับองศาได้โอเค
ครับ
อ๋อ
เมื่อปรับองศาแล้วก็ต้องหมุนกลับมาที่ดอกระบบกระแทกนะครับ
ต้องกลับมาล็อกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ต้องกลับมาล็อกเหมือนเดิม
ใช่ครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือตัวนี้จะเป็นระบบกระแทก คือใช้เมื่อเจาะปูน
โอเค
เมื่อเจาะปูนก็คือดอกโรตารี่ทั่วไป
อืม
เจาะปูนจะมีแรงกระแทกส่งไปที่ ดอกสว่านหัวสว่าน
อืม โอเค
ครับ
อ่า
ในการเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นเจาะเหล็ก เจาะเหล็กเจาะไม้เราก็ใส่หัวตัวนี้ไป เราก็ปรับฟังก์ชันมาตรงนี้ การเปลี่ยนง่ายใส่ง่าย
โอ้อะไรจะง่ายขนาดนี้
ครับ นี่
เออน้องวิยังเปลี่ยนได้เลย <laughs> เออ
ผู้หญิงเปลี่ยนได้ครับ การวัดระยะแค่นี้เองครับก็คือเปลี่ยนเป็น ดอกเจาะไม้เจาะเหล็กก็คือฟังก์ชันตัวนี้
ครับผม
ถ้าเป็นกระแทกจะมีรูปค้อนด้วยพร้อมดอกสว่าน
อืม โอเค
แต่ถ้าเป็น กระแทกอย่างเดียวจะเป็นรูปค้อนทันที
โอเค
คือ H
อืม
มันจะเกี่ยวเนื่องกับรหัส H ของมันก็คือ hammer
ครับ
hammer เลย
hammer เนาะเออ
ช่างแอร์ช่างประปา
แอร์ อ่าฮะ
งานก่อสร้างได้หมดครับ
ได้หมดโอเค
ได้หมดครับ
เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากถ้าจะต้องมี
มันครบเซตจบที่เดียว
โอเค
ครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะ จบรายการนะฮะก็ช่วยฝากร้านหน่อยนะครับ
อันดับแรกเลยก็คือ Shopee คุณลูกค้านั่งอยู่บ้านสามารถช็อปกับเราได้
อืมครับ
วิธีการชำระเงินก็หลากหลายช่องทาง
ครับก็ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างเดี๋ยว
นะครับ ใช่ครับก็จะขึ้นลิงก์ตามตรงนั้นนะครับ
จะใส่ไว้ในลิงก์นะครับด้านล่าง
แต่ถ้าเป็นเบอร์โทรก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์
044269ตอง4ถึง8ค่ะ
แล้วก็เป็นแฟนเพจรายการนะครับก็จะเป็น BMC Toolmart นะครับพิมพ์เข้าไปเลยก็จะขึ้นเพจของ
ครับ
บริษัทของเรานะครับ
หรือท่านใดสะดวก Line แอด
Line แอดก็กดไป at sign นะครับใส่ at sign นำหน้านะครับแล้วก็ BMC Toolmart เช่นกัน
ก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนจบไปก็ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับกดติดตาม Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับช่อง
กดกระดิ่งนะครับ
BMC TOOLMART ไว้นะครับสำหรับตอนใหม่ๆนะครับ
ครับ ในช่วงของ
ช่างช็อปใช้
ช่างช็อปใช้นะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลานะครับขอบคุณนะครับ
ขอจบรายการเรานี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ